ดีเจแมนใบเตยวืดประกันถูกคุมตัวเข้าเรือนจำฝากขังทันที คืบหน้าล่าสุด Forex 3D จากที่ก่อนหน้านี้อัยการได้มีคำสั่งฟ้อง 6 ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ใน 3 ข้อหาและได้มีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดสั่งฟ้องต่อศาลอาญา ซึ่งนายโกศลวัฒน์อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีความเห็นคำสั่งฟ้องผู้ต้องหา 6 รายรวมถึงดีเจแมน พัฒนพล และนักร้องสาวชื่อดัง ใบเตยสุธีวัน โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายชาญวิทย์ทวีสิงห์น้องชายและผู้จัดการของใบเตยได้ยื่นเงินสด 5 ล้านบาทพร้อมยื่นคำร้องขอติดกำไล EM เพื่อขอประกันตัวของใบตัวขณะที่นางพิมแขกุญชรณอยุธยา นักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นแม่ของดีเจแมนระบุว่าเบื้องต้นตนยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยใช้เงินสด 100,000 บาทพร้อมกับยื่นคำร้องขอติดกำไล EM เช่นเดียวกัน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอฟังคำพิจารณาของศาลว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ ล่าสุดมีรายงานนายอมรกุศลทนายความของดีเจแมนและใบเตยว่า ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้ง 6 คนไม่ให้ประกันทำให้เจ้าหน้าที่เตรียมควบคุมตัวดีเจแมนไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานคร ส่วนใบเตยไปฝากขังที่เรือนจำทัณฑสถานหญิงกรุงเทพมหานคร ในทันที